สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำบรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาตินะคะ ขั้นตอนแรกเรามาดูอุปกรณ์ของเราเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีนะคะ ใบตองค่ะ ใบตองกล้วยค่ะ แล้วก็กรรไกรนะคะ แล้วก็แม็กเย็บกระดาษค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะใช้วัสดุอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นวงกลมนะคะมาวาดค่ะ วาดให้เป็นรอย พอเป็นรอยแล้วนะคะ เราก็ตัดตามรอยได้เลยค่ะ เมื่อตัดตามรอยเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับแบบนี้แล้วก็พับมุมค่ะ ให้ได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บกระดาษเย็บเลยค่ะ แล้วก็เย็บอีกข้างหนึ่งนะคะ พับเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็เย็บ พับให้ได้ทั้งสี่มุมแล้วนะคะ แล้วก็เย็บ เมื่อเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้กระทงนึ่งขนมนั่นเองค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการทำบรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย